คะ เออคนนี้คนนี้สุดยอด ชื่อปุ้ยชื่อ ทีมประมาณแปดคนใช่ไหมแต่อยากนับอีกทีว่ามากี่คนนับ
ค่ะ
นับ ไม่เอาสิแบบนี้มันดูธรรมดาก็
เบาไปเนาะเบามากเลยอ่ะ
เอาแบบชายชาติทหารนี่
ฮึบฮึบขอเสียงดังหน่อย
แบบดึงโซ่ดึงโซ่ เย่หัวแถวนับ อันนี้ดีกว่านี่หัวแถวดีกว่า หัวแถวนับ นับ แอบทำเป็นแอปทำเป็นแอป ดึงนับ นับ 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 อย่าบังชัดนับ ถามอะไร นับดีๆนับหนึ่งนับนับเฮ้ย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  เฮ้ยไปไหนฮะ นับ อะไรห้าอะไร หก นับ นับเอ้คุณฝ้ายนับแบบนี้ธรรมดาไป
อ่ามีวิธีอื่นด้วย
เราจะมีช้อยนับ
ค่ะ
นับแบบหนึ่งสองสามธรรมดาเรานับแบบกระเทยนับทีละคน
ยังไงคะ
เลขใครเลขมันสมมติว่าเลขหนึ่งเดินมาเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มันยากกับน้องเขาว่าสี่คนแรกน่ะ
คนอื่นใครก็ได้
เอาเหรอ
จริงๆนับหนึ่งค่ะอย่างนี้เป็นต้น
อ่า
เชิญคนแรก
น้องเขาจะทำได้เหรอคะ
ทั้งทำได้
ดูท่าจะทำไม่ได้
ลองลองดูลองดู
สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไม่ได้เห็นไหมล่ะบอกแล้วทำไม่ได้นี่น้องเขาแอปสุดฤทธิ์เลยนะ ดูก็รู้ว่าเขาแอป
แค่สวัสดีค่ะคุณฝ้ายก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดา
โอ้เมื่อกี้นุ่มสวัสดีค่ะ
เอาใหม่สามสี่
ค่ะ นับหนึ่งค่ะ
เอาใหม่ที สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นับ
นับหนึ่งค่ะ
คนที่สองมา
สวัสดีค่ะนับสองค่ะ
นี่
อ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อันนี้ออกน่ารัก เราแล้วเพื่อน
อุ้ยคนนี้น่าจะยากนะ
ครับไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เลยโอ
สวัสดีครับอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ เอาต่ออย่าหันตูดให้คนดูสิ ต่อ มองทำไมล่ะก็พูดไปนี่จะมองทำไม สวัสดีค่ะน้องสาวค่ะรู้ไหมกันดี อ้าวพูด
สวัสดีค่ะ โอ๊ย ใช้หลอดเสียงแบบเล็กมา
เออคุณฝ้ายดูคนนี้เชิญ
สวัสดีค่ะนับสี่ค่ะ
กไม่เอาอยากได้เสียงเล็กกว่านี้
นี่ดูแล้วทำเป็นกระเทยภูทรมากเลย คนต่อไปเด็กสร้างผม จริงๆเหยียบไม้ใกล้กัน
จริงเหรอ
ขอโทษขอโทษ จับผิดไอ้เราก็นิ้วนิ้วอะไรเหลวๆมานี่ลง นี่ห้าสี่สามสอง อะไร
ไหนจ๊ะ
เฮ้ย ห้าสี่สามสองเดินแบบนางงามเดินแบบนางงามด้วยติ้ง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 สุริยาหีบศพส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะนับ นับห้าค่ะ
เอาใหม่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  ห้าสี่สามสองติ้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 ง
สวัสดีค่ะนับห้าค่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่าคะ แค่ คุณฝ้ายดูคนนี้ที่คุณฝ้ายเรียกมาใช่ไหม
ค่ะ
คนนี้ห้าสี่สามสองเฮ้ย ไอเราก็เห็นนิ่งๆนึกว่าจะติดใจดี ห้าเชิญครับ
มาเอง
เดี๋ยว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 พี่สาวมีลูกเรียกนะ มีมีสามี โสด เมื่อกี้ทำท่าอะไรนะ สะบัดอ๋อผมรู้แล้วครับว่าทำไมพี่เขาถึงไม่มีสามี สะบัดอย่างนี้ อ่ะต่อเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แต่แรกก็ได้ครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยก็ได้ ท่าอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าอะไร สะบัดอะไรอ๋อหยอกหยอกหยอก เอาดอกดอกดอกอีสานเรียกว่าอะไรฮะ ดอกโอ้ยอีสานดอก โอ้ไม่อยากรู้แล้วฮะไม่อยากรู้แล้วครับ
โอ๊ย โอ๊ย ฉัน
เดี๋ยว ฝั่งนี้ฝั่งนี้มองไม่เห็นนะโอ้ยหัวใจฉันดอก
ฉันดอก
ฝั่งนี้ด้วยฮะ พี่อะไรนะพี่อะไร
ชนะค่ะ
พี่นัทอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแล้วคนต่อไปน้องสาวพี่มา
สวัสดีค่ะ
ไปไหนลูก ไปไหน
จะจะหันไปถามเพื่อนว่า นับอะไร
อะไร
หรืออะไร
เอาเจ็ดก่อน
ค่ะอ่าเอาใหม่ น้องเขาดูหนาวนะทำไมเราร้อนร้อน
สวัสดีค่ะ
น้องก็หนาวด้วย ดูดิฟันน้องก็ออกปากเลย คนต่อไปลูก
สวัสดีค่ะหมายเลขแป ปดค่ะ
อ่า อันนี้แบบคุณฝ้ายอันนี้แบบกระเทยไปแล้วต่อไปเอาแบบจิ๊กโก๋บ้าง
อ่าฮะ มีอีกเหรอ
มีอีกเอาแบบจิ๊กโก๋ดิ จิ๊กโก๋แบบนี้เป็นต้นห้าสี่สามสอง เฮ้ย เอาเนี้ยใครเก่าวะ ถ้าเก่านับหนึ่งเอออย่างนี้เป็นต้นห้าสี่สามสอง รองเท้าขโมยพ่อมาใช่ไหม อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ ห้าสี่สามสองตรงนู้น
อย่ารุนแรงอย่ารุนแรง
ห้า สี่ สี่สามสอง
สวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวสิ รอไม่ก่อนยืนท่าให้นักเลงเอาไม่ ห้าสี่สามสองเดินให้นักเลงเออ
เหมือนนักเลงจิกส้นสูงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนับหนึ่งครับ
แบบนักเลงดิมันหล่ออ่ะเอาแบบนักเลง เฮ้ย อย่าแคะขี้ตา อะไรมาเผิดแคะขี้ตาเลยเอาไปห้าสี่สามสอง
เฮ้ยนับหนึ่งเว้ย
เออ
เอาสิ มามันไม่รู้ตัว เฮ้ย
คนที่สอง
โอ้โห
เออ
เฮ้ยนับสองเว้ย
เออพ่อขี้เมาใช่ไหมลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องคนนี้มีอะไรทำไม่ได้ไหมเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
อะไร ห้าสี่สามสอง เฮ้ยเฮ้ย
นับสามเว้ย
เดี๋ยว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  เอางี้ อย่างนี้มันดูธรรมดาเอาพูดแบบว่านักเลงอีสานอ่ะเอาคอยบออะไรเงี้ยเออภาษาอีสานอ่ะนักเลงอีสานอ่ะ อ่ะห้าสี่สามสอง
จะควาย
ดูดิ นับ
นับสามเว้ย
เออ
หรือหรือจะควาย
นับสี่เว้ย
ชอบชอบ
อะไรอะไร อะไรยังไม่ได้พูดเลย
แล้วเขามี character ชัดเจนเลยเอาสิเว้ย
เออ เออนี่ดูดูพี่ฝ้ายเอาแบบนักเลง ลองดู
ไม่ใช่คนที่เก้า
อ่ะ นี่ไปแล้วไปแล้วเด็กสร้างดีกว่า
โอ้ ทุกคนรอคอย
เดินแบบนักเลงเข้าใจป่ะเข้าใจไหมฮะ เฮ้ยสิวอันนี้สิวฮะสิวหรือเปล่า เป็นไรตรงนี้เป็นไรเลือด ฮะ อะไรนะ บ้าจุดไปแล้ว อ่ะนักเลงห้าสี่ไม่ไปไหนไม่ไม่ โอ้ อยู่นี่ห้าสี่สามสอง
เฮ้ยหมายเลขห้า
เสียงเสียงน่ารักไปหน่อย
เอาเสียงห้าวดิลองขอเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
เอ้ย
ไปไงป่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โย
โอ้
นี่ถามพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเขาเรียนร้องเพลงมา
เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่พี่ฝ้ายเราเฮ้ย
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เอ้ย
อ๋อ มันต้องมีท่าด้วย
เอาเฮ้ยเออเออมีท่าแล้วมีท่าแล้ว
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเท้าก่อนถอดเท้าก่อนข้างหนึ่งข้างหนึ่งถอดกันเร็ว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 ถอดอีกข้างหนึ่ง เออถอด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 เร็ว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  เร็ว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 เออ สลับเท้ากันอีกครั้งนึง เดี๋ยวเอาให้น้องเขาถือให้น้องเขา
สลับไม่ดูไซส์เลย
ใส่ เฮ้ย เร็วแล้วเฮ้ย
เอ้ย
เออพลังมา
เก๋าบอกเก๋าบอก
เก้าบอก
หรือจะเอา
จะเอา
รู้ไหมเป็นใคร อ้าว ดีมากนับ
ห้า
ดีมากคนต่อไป คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ
ที่ไม่ธรรมดา
ที่เขา อะไรอะไร
รองเท้าประจำตำแหน่ง
อ๋อ
เปลี่ยนไม่ได้
นี่ก็เป็นอีกคนนึงครับคนต่อไปที่โสดยังไม่มีสามี เชิญครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ไม่มีสามี
หกเว้ยเอ้ย
เออ นับนับ
หกเว้ยเอ้ย
เออ น้องน้องสาวพี่คน
นับเจ็ดด้วย
ธรรมดาเว้ยเฮ้ยคน ถามอะไร อารมณ์สุดท้ายแล้วมั้ง
เร็ว
อึ๊บ อึ๊บ นับเฮ้ย
เฮ้ย
แมนแมนแบบแมนแบบแมนเร็ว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 
เออ
เฮ้ย
หาเรื่องอ่ะหาเรื่องหาเรื่องเพื่อน
เอาพูดพูดตามพี่ฝ้าย
เฮ้ย เบอร์แปดเว้ย
อันนี้เมาใช่ไหมเนี่ยนะเดี๋ยวดูนะ
เรื่องความอาย
ปรบมือให้กับน้องๆทั้งเจ็ดท่านหน่อยครับให้พี่ฝ้ายมอบ
เอา เอา
มอบมอบเสื้อให้กับน้องเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นนะฮะ
ได้ค่ะ
เสื้อสวยๆ